วันครับ วางถือไว้ตั้งครับ ผ่าน เรียน สื่อเรื่องเป็นตำราการศึกษาเล่าเรียน
เข้าไปใกล้ๆ อีก เข้าไปใกล้
หลวงพ่อ ประธานเรียนได้นำได้เจอนะครับ เป็นคุณเป็นประธานในการเจิมหนังสือ เพื่อเป็นการประกาศสัญลักษณ์แห่งการศึกษาเล่าเรียน อุปกรณ์และหนังสือในการศึกษา เป็นตำรับตำรา มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นี้เราก็กล่าวพร้อมกันสามครั้ง ลำดับนั้นประจำที่เดิมนะครับ ลำดับต่อไปนักเรียนทุกรูป ทุกคนทุกท่านพร้อมกัน
Therā cariyā honti guṇuttarānusāsakā. ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ Paññā vuḍḍhī kare te te dinno vate namāmihaṃ. กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น
นักเรียนทุกรูป นั่งลง ลำดับต่อไป ขอนิมนต์ตัวแทนนักเรียนแต่ละชั้น ได้นำพานดอกไม้ธูปเทียนแพ อันเป็นสัญลักษณ์ในพิธีไหว้ครู ได้น้อมถวายพระเดชพระคุณผู้เป็นองค์ประธานและคณะครูอาจารย์ที่อยู่เบื้องหน้าขณะนี้ ขอนิมนต์ลุกขึ้นครับ ป.1 ป.2 ป.3
ครับ เอาต้นๆ เลยครับ
หนึ่ง สอง ไล่มาดู
สองนี้
ให้ตรง ตรง ให้ตรง ให้ตรงครับ ให้ตรง อาจารย์เลยครับ ให้ตรง อาจารย์เลย อาจารย์ครับ ตรงมา ตรงมา ให้ตรง ให้ตรง เป็นคุณหลวงพ่อ ตรงพ่อเลยนะ นี่หลวงพ่อก่อน
กราบได้นะ
วางข้างขวาลูก แล้วกราบลูก
วางให้กราบได้ วางให้กราบได้
พร้อม หนึ่ง สอง สาม ลงครับ
เดินมาด้านขวามือนะครับ นิมนต์จุดที่สองครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 ตามลำดับครับ ปีนี้ในการจัดทำพานดอกไม้ธูปเทียนแพน้อมถวายพระเจ้าครูนั้น
พี่เปิ้ลบ้าง
ลำดับต่อไปนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ ด้านนี้นิมนต์ เอาแต่เป็นมนต์ นิมนต์ครับ ลุกขึ้นครับ คุณครูพินันท์ นิมนต์ครับ ห้ารูปนะครับ ห้ารูป ห้ารูป
จัดไว้ห้ารูป
วางดอกไม้ด้านขวามือ
ห้ารูป ห้ารูป
ห้ารูป
มาอีกรูปหนึ่ง
นิมนต์กราบ กราบ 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 นำดอกไม้ถวายครับ นิมนต์ครับ ต่อ ชุดที่สองครับ ห้ารูป
ใครมีดอกไม้ถือมา ใครมีธูปเทียน
ห้ารูป
มีไหนไม่ถือมาอยู่ มันอยู่ไปใส่อีก การเดิน
กราบ
มีดอกไม้ก็ถือมา ธูปเทียนด้วยนั่นแหละ
น้อมถวายนะครับ
ยกไว้สูงๆ ดอกไม้เนี่ย ยกไว้สูง
กราบสามครั้งครับ กราบ
ไปเลยเข่า
นิมนต์เดินเข่ามาด้านขวามือนะครับ
เข่ามาทางนี้ มาก็มาแล้ว
นิมนต์ครับ
เอาไปนี่
นักเรียนรูปแรกนะครับ เดินมาด้านทิศตะวันตก ให้เข่าอยู่ติดกับ ทับอยู่กับ ครับ น้อมถวายครับ ดอกไม้ธูปเทียน กราบสองสามครั้งครับ กราบ กราบ ชุดต่อไป เข่านั้น กราบ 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 นำดอกไม้ธูปเทียนน้อมถวายครับ
ไหว้หนึ่งครั้ง
กราบ กราบ ชุดต่อไปนะครับ
ต่อแถวไปไหว้ เดินหน้าเลย เดินไปโน่นเลย
กราบ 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 น้อมถวายนะครับ ดอกไม้ธูปเทียน เป็นสัญลักษณ์การไหว้ครู กราบ ยืนขึ้นครับ ยืนขึ้น ให้เข่าติดกับบนพระเต็ดนะครับ ที่เตรียมไว้ กราบ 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 กราบสามครั้งครับ กราบ เปิด นิมนต์ครับ เดินมาข้างหน้าก่อนครับ
ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นี่พระ
วางมือด้านขวามือนะครับ กราบ
เจริญเด้อ ละเอาเด้อ
กราบ น้อมถวายครับ
เอาเลยนะ เชี่ย จบแล้ว
นิมนต์นะครับ
นี่ฉันเพลด้วยกันนะ
วางไว้ด้านขวามือครับ กราบพร้อมกันครับ กราบ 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 นำดอกไม้น้อมถวายอาจารย์ครับ กราบ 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 นิมนต์เดินเข่านะครับ มาด้านตะวันตก ด้านขวามือ
เลย อันนั้นกระดอก กระดอกเนาะ เล็ก
หลายก็
ครับ
ไม่ยากนะครับ แป๊บเดียวจบเลย ไปมาเลย มาเลย นี่ ปี 3
เดินเข้ามาด้านขวามือครับ จุดต่อไปครับ อันนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจนะครับของนักเรียนโรงเรียนศรีเกษตรวิทยานะครับ กราบ นำดอกไม้ธูปเทียนน้อมถวายครูอาจารย์ครับ
โอ้ ตั้งใจเรียนนะ
กราบครับ กราบ
ตั้งใจเรียน ปีนี้ก็จบ ม.6 เลย
เดินเข้ามาด้านขวามือครับ
อะไร
จุดต่อไปครับ ที่อันไม่มี กราบ
จะรุ่น ม.6 เลย
นำดอกไม้ธูปเทียนถวายครูบาอาจารย์ กราบสามครั้งครับ กราบ ทุกคนได้กล่าวมาด้านขวามือครับ ครับ โอกาสนี้ขอเจริญพรนักเรียนผู้สูงอายุ โรงเรียนวัดเจดีย์ครับ โรงเรียนผู้สูงอายุวัดเจดีย์นะครับ โดยมีคุณแม่สภา ปกป้อง ป้องกันครับ คุณแม่สภาป้องกัน เป็นคุณครูใหญ่โรงเรียนผู้สูงอายุวัดเจดีย์ครับ พร้อมด้วยคณะนักเรียนวันนี้มาในชุด
อีกสองแม่ อีกสองคน แม่ครับ เชิญครับ อันหนึ่ง อันนี้รอก่อนนะครับ
ด้วยความพร้อมเพรียงกัน วันนี้มีความตั้งใจในการที่จะพร้อมกันในการเข้าสู่พิธีไหว้ครู
ตั้งใจเรียน
น้อมกายน้อมใจบูชาคุณครู
ลุกเลยครับ
เชิญแถวมาด้านขวามือ อาจจะลำบากหน่อย
ครับ เชิญเลยครับ
ครับ ไปทางไหนครับ ค่อยเดิน รุ่นนี้
ประธานเลยครับ
หาอะไรยาก
ประธานมา
แต่ก็
สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย
รักษาความมาตรฐานคุณภาพ
หาสุดท้ายครับ เราก็สรุปเลย
ต้องนั่งก็ได้
ท่านที่เข้าเรียนในโรงเรียนผู้สูงอายุวัดเจดีย์นะครับ โดยความอุปถัมภ์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวชิโรปการนะครับ ที่เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศรีสิงห์วรารามนะครับ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณนะครับ ในการอำนวยความสะดวกในด้านสถานที่ ในด้านการจัดวิทยากร จัดครูผู้จบ ภูมิรู้ภูมิธรรมต่างๆ มาทำการสอน
มาถึง
<laughs>
เรียนเด้อ ข่าวเอาลูกกับผัวไว้เด้ เรียนให้จบก่อน
ความพร้อมเพรียงกันนะครับหลายท่านมาศึกษาเราเรียนแห่งนี้ ไม่ยอมจบสักทีก็มี เห็นเพื่อนมารุ่นใหม่ๆก็10 ปีก็มีนะครับหลายท่าน ได้รับปริญญาหลายท่านก็รับปริญญารอบสองแล้ว
ยายพง
อายุอานามก็ไม่ได้น้อยนะครับ
เรียนให้จบเด้อยายพงเด้อ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
อย่าเผาเอาลูกกับผัวเด้ เรียนให้จบก่อน
ครับผม ในโอกาสนี้เจ้าหน้าที่นะครับจัดเก็บ
เด็กๆเลย
โต๊ะเทียมนะครับ
ไปที่เดิมไปที่เดิม
กับในโอกาสนี้กับนิมนต์นะครับคณะครูอาจารย์ที่เป็นบรรพชิตได้ประจำณเบื้องหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อองค์ประธานนะครับ
ครูทุกคนนะ
และก็เจริญพรครูฝ่ายคฤหัสถ์นะครับได้ มาต่อท้ายนะครับเพื่อจะได้น้อมถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อในโอกาสวันไหว้ครูในปีนี้ด้วยนะครับ
สร้างภาพ
โดย ท่านอาจารย์พระครูวิจิตรสุนทรธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเกษตรวิทยานะครับเป็นประธานโอกาสนี้
คารวะ สร้างภาพ
คณะครูฝ่ายคฤหัสถ์นะครับ ครูโก้นะครับครูโก้ มานั่ง เรียงตามลำดับ คณะครูฝ่ายคฤหัสถ์โรงเรียนศรีเกษตรวิทยาครับโดยท่าน รองผู้อำนวยการ โรงเรียนศรีเกษตรวิทยา ครูรองนพฤทธิ์ทองกมลพร้อมด้วยคณะครูทั้ง ชายและหญิงนะครับได้น้อมถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และลำดับต่อไปนะครับนิมนต์ตัวแทน ได้รับมอบ เครื่องใช้ส่วนตัว ในโอกาสนี้นะครับ นิมนต์